เมื่อคุณผู้ชายโทรมานะคะว่าให้เตรียมอาหารเช้าให้
Welcome to the Dot Property Thailand Awards. ก่อนอื่นต้องขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ ผมแบม ปีติภัทรครับ รับหน้าที่พิธีกรแล้ว Once again, to celebrate the achievements of the real estate industry, even though
เมาท์มอยกันในรถนะคะว่าทำไมแบมถึงเป็นคน productive ได้ขนาดนี้ เอออยากรู้เคล็ดลับไหม เดี๋ยวจะให้แบมมาเผยเคล็ดลับนี้ให้ฟังนะคะ
สวัสดีตอนเช้าครับทุกๆคนแล้วก็โอ้เช้าหน่อยนะฮะหน้าสดแบบสดสดกันเลยทีเดียวนะฮะ <laughs> ก็ออกมาจากบ้านแล้วนะฮะเจ็ดโมงห้าสิบเจ็ดนาทีตอนนี้สายแล้ว <laughs> คือวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่งานค่อนข้างแน่นนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ก็เริ่มดีขึ้นนะ ต้อง finger cross แบบนี้ไว้นะฮะ ทุกอย่างเริ่มคลี่คลาย อีเวนต์เริ่มกลับมาแบบแบบค่อนข้างจะปกติมีแบบ physical event ที่มีให้ขึ้นเวทีมีคนมานั่งดูอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยจะพาดูบรรยากาศแบบนั้นดีกว่า เพราะว่าคิดถึงบรรยากาศนั้นมาก ๆ เลยนะ แต่ว่าความสนุกของวันนี้เลยคือมีอยู่ สอง แบบเลย งานหนึ่งจะเป็นแบบ virtual กับอีกงานหนึ่งเป็นแบบ physical ก็เดี๋ยวพาดูแล้วก็จะบอกเหมือนแชร์เกร็ดเคล็ดลับการทำงานของแบมละกันนะฮะ ความแตกต่างระหว่าง สอง แบบนี้ว่ามันเป็นยังไง มีทริคส่วนตัวยังไง ก็รอดูแล้วกัน แต่ตอนนี้ตามสเต็ปเลยนะฮะ ให้ดูแบบ one day กับแบมเลยก็คือเช้ามาก็จะต้องออกมารับกวางก่อนแน่ต้องไปรับคุณหญิงก่อนดูซิห่างกันนิดเดียวครับ ประมาณ สี่ กิโลนะครับ ใกล้ๆ แล้วก็เดี๋ยวไปทำงานที่แรกนะฮะ ที่สิงห์คอมเพล็กซ์เดี๋ยวโทรหากวางก่อนดีกว่าโอเค งั้น one day with แบมครับวันนี้ ลุย โทรหากวางก่อนนะ Morning ใช่ เนี่ยเจ็ดห้าห้าแล้วว่า โอเค เดี๋ยวเรารีบไปรับ แต่ว่างั้นฝากเธอซื้อข้าวเช้าให้เราได้ปะอาหารเช้าอะในเซเว่นเนี่ยแหละ ซื้อให้หน่อย
เอาเอาอะไรอ่ะ
เออไม่บอกดีอะ <laughs> เพราะว่าถ่าย YouTube อยู่ <laughs> ถ่าย YouTube อยู่เดี๋ยวจะได้รู้เลยว่าทุกคนทุกคนจะได้รู้ว่าเธอรู้ใจเราหรือเปล่า เออ ไปเข้าเซเว่นเลย
แต่แต่ในเซเว่นไม่มีอาหารแมวนะ
ไม่มีอาหารแมว อืม ฉันไม่ใช่แมว รักแมวต้องซากุระ แต่ถ้ารักเธอนะต้องซาลังเฮโย นี่สาบานว่าไม่ได้เตรียมนะฮะ สาบานว่าไม่ได้เตรียม <laughs> นั่นแหละ เธอรู้ใจเราอยู่แล้ว เราเชื่อว่าอย่างนั้น <laughs> ลองดู แล้วก็เดี๋ยวรับพอไปรับปุ๊บ อย่าให้ผิดหวัง <laughs> ที่เราชอบกินน่ะที่เรากินบ่อยๆอ่ะ ไปละอีกแป๊บเดียว อยู่ตรงสุขุมวิทหกสองแล้ว ครับ บ๊ายบาย
เมื่อคุณผู้ชายโทรมานะคะว่าให้เตรียมอาหารเช้าให้ ไปเลือกกันค่ะว่าจะถูกใจแบมไหม หรือแบบตรงใจที่แบมอยากกินไหมนะคะ นี่ เข้าเซเว่นแป๊บ
ฮัลโหล มาแล้ว
โอ้ย
ยังไง ยังไง ซื้อเรียบร้อยแล้วเหรอ
เรียบร้อย
โอเค มาดูเลยดีกว่า <laughs> นี่คือคนทั้งประเทศ รอลุ้นอยู่ว่ากวางจะรู้ใจเราเปล่า
จะใช่หรือไม่
เออจะใช่หรือเปล่า
จะใช่
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า สามชา
พัก ชมโฆษณาสักครู่ค่ะ
เดี๋ยวก่อน ลุ้น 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 คือ คือ โอ้ย ใช่จริงๆด้วยอ่ะ เหม็นอิ่มเลย
จะน้อยไป
<laughs> ไหน
เอาให้
อะไรครับ
เอ๊ะ
เย้ ใช่ ถูกต้อง
ใช่ไหม
ถูก
ทุกวันเลยช่วงนี้
<laughs> เก่งมาก
วิ่งงาน
เก่งมาก
วิ่งงานทีไรนะคะ
เออ นี่เลย ข้าวเหนียวหมูเค็มสอขอนแก่นครับ
สไตล์สิงคโปร์ข้าวเหนียวนุ่ม
ใช่แล้ว เฮ้ย สายแล้ว สายแล้ว เอ่อ ทำอะไรไม่ได้นอกจากทำใจแล้วก็ enjoy สอขอนแก่นไปก่อนนะฮะ <laughs> ดู ทุกวันมันก็จะประมาณนี้ ก็คือหมายถึงว่าไม่ได้ถึงกับทุกวันนะฮะ ถ้าทุกวันได้ก็ดีนะฮะ งานแน่นขนาดนี้ <laughs> แต่ก็บางวันก็แน่น บางวันก็แบบสบายๆหน่อยอะไรเงี้ย แต่วันที่แน่นก็จะต้อง plan ดีๆนิดนึงนะ ว่าแบบ เฮ้ย จะมีเวลากินไหมอะไรเงี้ย บางทีก็อาจจะต้องแบบลองท้อง พูดไปจิ้มไปนะ อยากให้ดูนี่ ความนุ่มของ ข้าวเหนียวอะ ดูดิ นี่ขนาดส้อมเขาเป็นส้อมแบบว่า <laughs> สามารถหักได้ตลอดเวลานะ <laughs> ส้อมพลาสติกเซเว่นอะ แต่เห็นถึงความนุ่มอะ ดูดิ
ชิม
เอาจริงแค่นี้คือแบบพร้อมลุยงานแล้ว เจอหวานหวานเค็มๆ ผมชอบมากเลยนะ มันแบบมีความหวานหวานเค็มๆ รสชาติแบบ กลมกล่อม แบบเป็นคนไม่ชอบแบบรสชาติอะไรแบบ รสเดียวนะ มันต้องแบบผสมผสมหน่อย มีทั้งหวานหน่อยเค็มหน่อยอะไรเงี้ย <laughs> ต้องดูหน้าของตากล้อง กินไหม
กล่องใหม่กล่องที่จะหมดแล้วมาให้เรา
ก็แบ่งแบ่งกันไง แบ่งกันไหม เอ เอ้ย กวางไม่เคยกินนี่ฮะ
ครั้งแรกค่ะ
อืม ทำไมอ่ะ ทำไม ทำไม ทำไมถึงไม่เคยกินเลย
ปกติจะซื้อให้แต่เธอเออแล้วก็ไม่มีโอกาสได้ชิมสักที
เออ ใช่
ไม่อยากจะแย่งเห็นแบบ enjoy
<laughs> เออ เอ้ย
อะไรนะ อืม อร่อย มีความแบบเค็มๆหวานๆที่เธอบอกอ่ะ
เออ กลมๆเนาะไม่ละเอาจริง
อืม
กินแล้วนึกถึงแบบตอนไปสิงคโปร์เลยอ่ะ มันจะ feel ประมาณนี้เลย เออ มีแบบหมูหวานเค็มอะไรเงี้ย ประมาณนี้เลย โอ้โห กินไม่หยุดเลยเนี่ย เฮ้ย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 
จังหวะที่คุยกับกล้องอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
อืมอืมอืมอร่อยจริง
ของเราของเรา ของเรา
ไม่ได้ค่าโฆษณาตอนเนี้ยแต่มันอร่อยจริงๆ
อืม อืม
อืม
เยี่ยมเลยครับผมวันนี้แบมรับค่าโฆษณาเต็มๆเลยนะฮะก็ขอบคุณคุณลูกค้าสอขอนแก่นมากนะครับที่เข้าช่องแบมนะครับผมก็
อร่อยจริงๆ
<laughs> แต่
เอาค่าโฆษณา
อ่ะอีกหนึ่งอย่างที่ต้องทำทุกเช้านะครับปรับเวลานาฬิกานะฮะ <laughs> The fifth edition of the Dot Property Thailand Awards การเตรียมตัวสำคัญมาก อันนี้มันก็พูดอยู่ในทุกคลิปที่แบบมีการถามเกี่ยวเรื่องของการเตรียมตัวการเป็น เอ็ม ซี นะครับ เตรียมตัวสำคัญมาก ทุกงานมันมีสคริปต์มาอยู่แล้วอะแต่ว่าจะทำยังไงให้มันดู ดูแบบธรรมชาติ ดูเหมือนออกมาจากปากเรา ดูเหมือนเราเป็นเจ้าของงานอะไรเงี้ย งั้นการอ่านแล้วก็รู้ว่า mood ตรงนี้มันคืออะไรนะ เรากำลังพูดถึงเรื่องอะไร เราต้องเข้าใจเนื้อหา สีหน้ามันจะได้ออกมาสอดคล้อง การเว้นวรรคจังหวะจากโคนมันจะได้แบบสอดคล้องตามเนื้อหา อะไรเงี้ยครับ งั้น เดี๋ยวเตรียมตัวก่อน
จะถึงแล้ว
มาครับ
To see them recognized for their hard work. Next up.
พร้อมยังคะงานแรก
พร้อมครับ
กินอิ่มยังคะ
งานแรก
กาแฟก็ไปแล้วนะคะ
ไปแล้ว
คือทุกเช้าจะต้องเป็นยังไง ทุกเช้าต้องมีกาแฟหนึ่งแก้ว แล้วก็มีอะไรรองท้อง
ใช่แล้ว พี่นุ้ยครับ พร้อมครับ พร้อมครับกำลังคุยกับลูกค้าแล้วก็เดี๋ยวพร้อมถ่ายแล้วครับผม
อืม บุย
Again, to celebrate the achievements of the real estate industry, even though
ระหว่างรอแบมทำงานนะคะ ก็หิวมาก <laughs> คือตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้วอะ แล้วก็ยังไม่ได้พักเบรกนะคะ ดีที่กวางมีกล่องของกวางอยู่ อืมขนาดแบบหายอุ่นแล้วนะคะ ก็ยังอร่อย แต่ว่าทางที่ดีนะคะ ก็อยากแนะนำให้ทานตอนอุ่นๆนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้เซเว่นนะคะ ทั่วประเทศเลย อืม สะดวกสบายมาก อีกอย่างนะ ก็คือ งานอะ คือ ไม่เป็นเวลา อืม ไม่เป็นเวลาในที่นี้คือเขาจะเบรกตอนไหนนะคะ มันต้องดู timing เวลาว่าตอนนี้อยู่ที่สคริปต์ที่แผ่นที่เท่าไหร่ หรือแบบ มันได้ถึงตรงไหนแล้ว ไม่ใช่แบบว่าเที่ยงแล้วเบรก ก็เลย ต้องพกอะไรมาทานเพื่อรอแบม ก็โชคดีนะคะ ที่วันนี้ก็แวะซื้อข้าวเหนียวหมูเค็มมาด้วย ก็ติดกระเป๋าไว้นะคะ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
งานแรก ต้องวิ่งงานต่อไปแล้วนะคะ ต้องไปให้ถึงตอน สี่โมง ครึ่ง ตอนนี้คือบ่ายสามสิบเจ็ดนะคะ เก็บของก่อน แล้วเดี๋ยวไปเมาท์มอยกันในรถนะคะ ว่าทำไมแบมถึงเป็นคน productive ได้ขนาดนี้ เออ อยากรู้เคล็ดลับไหม เดี๋ยวจะให้แบมมาเผยเคล็ดลับนี้ให้ฟังนะคะ
ไป คนนี้ ข้อดีของวันนี้นะฮะ สูทสีเดียวกัน
ทำยังไงให้ productive
ทำยังไงให้ productive หรอ ก็ตั้งใจทำงานนะฮะ แล้วก็พองานมันมาเรื่อยๆ ขยันทำงาน มันก็จะเป็นลูปที่ดีละคนเห็น เอ้ยทำงานดีมันก็มีงานมาเรื่อยๆ ทำงานเรื่อยๆ เอ้ย ต้องทำงานให้ดี ทำงานดี เอ้ย มีงานมาเรื่อยๆ วนลูปประมาณนี้ ครับผม หวังว่าจะได้ อยู่ในวงการยาวๆ กินไหม ครับ มีให้เราอีกอีกกล่องใช่ไหมอีกหนึ่งแฟนคลับของสอขอนแก่นนะฮะ ด้านหน้าตรงนี้ พี่พันธ์อร่อยไหมฮะ สอขอนแก่น <laughs> เห็นไหมทุกคนชอบสอขอนแก่นครับผม โอ้ย สองที่ใกล้กันเหลือเกินนะ เมื่อกี้สิงห์คอมเพล็กซ์คือตรง อโศกนะฮะ นี่ก็อยู่ตรง ราชประสงค์
เราคิดว่าเราสั่งในแอปเลยดีกว่า เพราะเธอคงจะไม่แบ่งให้เรา
<laughs> สั่งแอปเลยปะสะดวกฮะ
ก็ง่ายมากเลยนะคะ ถ้าเกิดแบมกินหมด กวางก็กดสั่งใหม่นะคะ ในแอป เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ คือเข้ามาในแอปนะคะ จะส่งที่ไหนก็เลือกสถานที่ได้เลย แล้วก็ค้นหาค่ะ พิมพ์ว่าข้าวเหนียวหมูเค็มสอขอนแก่น ก็ขึ้นมาให้เราเลือกแล้วนี่เลย เห็นไหม สะดวกสบายง่ายมากๆ แล้วก็รออยู่กับที่นะคะ รออยู่กับบ้าน แล้วก็เซเว่นเขาจะมาจัดส่งถึงที่เลยค่ะ วิ่งงานต่อแล้วนะแก จะถึงแล้ว โอเค
เอ้ยอีกแป๊บได้บอก <laughs> มันใกล้เงี้ย
คือประมาณห้า นาทีอะ มัวแต่กินไง
จะเริ่มงานแล้วนะฮะ delay ควรจะ on stage หก แชร์ให้ได้ดูอีกทีแล้วกันเนาะว่าแบบ การทำงานมันเป็นยังไงบ้างนะฮะ ต่างกันยังไงนะ virtual กับแบบ physical event นะฮะ physical event สำหรับแบบนั้นมันกดดันกว่านะ มันแบบมีสายตาผู้คน มีความกดดันในหลายๆส่วนอ่ะ เออ รู้สึกว่าตาคนมีความกดดันนะ ทำแบบเป็นหลายสิบเป็นร้อยคนอะไรเงี้ย เออ แต่ถ้ากล้องมันก็คือกล้องอะไรเงี้ย ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าก็วิธีที่จะช่วยนะ คือเราต้องแม่นกับมันมาก เราต้องรู้มันให้เยอะ เราต้องจด จดมันช่วยมากอะสำหรับแบมนะ จดช่วยมาก แล้วก็เชื่อว่าสำหรับทุกคนด้วย เพราะว่ามันมีกลไกระบบประสาทเรื่องของการเขียนกับการลิงก์กับสมองกับความจำอยู่ งั้นการจดมันช่วยมากๆเลยจริงๆ เออ เดี๋ยววันนี้พี่ป๊อปปองกูลแล้วก็พี่โอ๊คปราโมทมาด้วย เออ ก็เดี๋ยวสนุกกันด้านในนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ นี่ก็เป็นการแบบทวนไปในตัวแบบอัดคลิปนะฮะ ครับพี่เลี้ยงครับ มาฮะ งั้นผมโยก New Generation Beauty ไว้ข้างล่างนะ
บรรยากาศบน บรรยากาศหลังเวทีนะคะ
มา ได้ครับ บอลรูมนี้ก็ได้ถ่ายรูปกันอย่างสนุกสนานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อกันเลยครับพี่โอ๊คปราโมทย์และพี่ป๊อปปองกูล เสร็จงานแล้ว เย้
ตั้งแต่เช้าอะค่ะ
ครับ ให้เห็นแบบ one day จริง ๆ นะฮะหกโมงกว่ายันนี่สามทุ่มครึ่งนะฮะกำลังจะส่งกวางกลับคอนโดก่อนที่เราจะกลับบ้านนะฮะก็ให้เห็น one day one day ของแบมแล้ววันนี้นะฮะก็ติดตาม อี พี ต่อไปแล้วกันเนาะ
อืม
อืมแต่ตอนนี้เดี๋ยวไปกินสอขอนแก่นก่อนนะครับผม ก็ขอบคุณในการติดตามนะฮะ เจอกัน อี พี ต่อไป
อืม
จะทำอะไรสนุกสนุกอยากให้ทำอะไรก็พิมพ์เข้ามาได้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ subscribe ช่องแบม ปีติภัทรด้วยนะครับ ไปละ บาย